กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผม SANTiNO หนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี งบพันเก้านะครับทุกคนกาก่อนจะไปเบิ่งนะครับ ผมก็ฝากเบอร์เนี่ยนะครับ ทุกคนกับเบอร์ละ ยี่สิบเก้า บาทนะครับรุ่นรับ ไอ ดี ใหญ่ได้เลยนะครับก็คือเลขสองตัวนะครับเลขรัฐบาลนะขั้นใครถือก็ได้ ไอ ดี นี่ไปเลยนะครับ ทุกคนอ่าโอเคนะครับ ไปเบิ่ง ไอ ดี กันเลยละกันเด้อ ค่า ไอ ดี นี่นะครับทุกคนหลักๆ ทุกคนจะเห็น จี พี นะครับว่ามี สิบแปด ล้านนะครับทุกคน แต่ว่าระบบ Android นะครับมีทองอยู่ ห้าพัน นะครับทุกคน ห้าพัน ห้าพันแปด ครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าเออราคาเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเอาไปเติมเองเนี่ยเบิร์ดหลายนะครับอ่ะก็แค่พันแปดครับพันเก้าพันแปดหนึ่งขั้นไขเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ทักเข้าไปในเพจนะผมจะลดให้เหลือพันแปดนะครับทุกคนมี จี พี สิบแปด ล้านนะก็เอาไปซื้อโตใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเออเดบายอกนะครับ ทุกคนกับเป็นกองหน้าของอ่าแมนยูนะครับราคาหลักๆนะครับก็จะมีต่อเลนนะครับต่อเลนเนี่ยผมท่านได้เคยเล่นนะครับ ผมก็บ่ฮู้นะครับว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ แต่ขึ้นชื่อว่าต่อเลนนะก็อาจจะเก่งนะครับ ทุกคนกะบ่ฮู้นะครับว่ามันแตกต่างกับปีสเปนจังไดนะครับ ผู้ใดเคยเล่นกับเมนมาได้นะครับ แล้วก็จะมีเจอรานครับทุกคนโอ้โหเจอรานเนี่ยเก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ซาบี้นะครับซาบี้อลองโซนะครับกับไอดีนี่มีสามแมนยูนะครับเออสามแมนยูแมงเตะมีสามริเวอร์นะครับแล้วก็มีเนมาปีโชว์ไทม์นะครับหรือว่าปีที่มันแจกนั่นเองนะครับ ทุกคนกับเบิ้งเอานะครับว่ามักหรือเปล่านะกะริเวอร์สวยๆนะสามริเวอร์นะครับทุกคนเพิ่มเติมกับประมาณนี้ละกันเด้อกับมีสองแมนซิตี้นะครับทุกคนแล้วก็เอนโซเฟร์นันเดสนะครับเอนโซเนี่ยเป็นนักเตะที่แรกจากดาวนะครับ ทุกคนเหรียญหาดาวนะครับกะนั่นแหละนะครับกะพันแปดนะราคา ไอ ดี นี่นะครับก็จะมีแพ็คผมนะครับ ประมาณกี่แพ็คว่าสามแพ็คเนี่ยทุกคนอ่ะเบิ่งเอานะครับว่ามักหรือเปล่านะ เพิ่มเติมกะประมาณนี้ละกันนะครับ ทุกคนกะเบิ่งเอามักหรือเปล่านะแล้วก็ ไอ ดี นี่นะอย่าลืมนะครับว่ามันมีทอง Android นะครับอยู่ห้าพันแปดนะครับ ทุกคนห้าพันแปดทองนะเอาไปเติมเองนี่กับเบิร์ดเป็นพันคือกันนะครับ ทุกคนก็นั่นแหละนะครับก็จะมีแพ็คมีแพ็คบาซ่านะครับ ทุกคนอ่ะแล้วก็โค้ดนะโค้ดจะเป็นแป๊บนะครับอ่ะโค้ดบาซ่าแล้วก็จะมีฟูลริเวอร์นะการิเวอร์นะครับกาขาดยูอาโนนะครับ ทุกคนขาดอาโนนะแต่ว่า จี พี มี สิบแปด ล้านนะครับ ทุกคนก็เอาไปซื้อได้เลยนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็คือบาเยิร์นนะครับ ทุกคนบาเยิร์นมิวนิกนะครับอ่าผู้ใดเป็นแฟนบาเยิร์นเนี่ยเอาไปจัดได้เลยนะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับว่าทองมันมีอยู่ห้าพันนะครับ ทุกคนห้าพันเก้านะครับห้าพันเก้าหรือห้าพันแปดนี่แหละครับ ทุกคนเป็นทองของระบบ Android นะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้ละกันนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยนะครับก็เออลดได้แล้วก็ผ่อนได้นะครับ ทุกคน อ่ะเพิ่มเติมก็ประมาณนี้ละกันเด้อ ครับเบิ่งเอานะครับว่ามักหรือเปล่านะ กะทองตั้งห้าพันเนี่ยไปเปิดฟิวเจอร์แม่งแบบโอ้โห สวยๆเลยนะ อ่ะโอเคโค้ดก็จะมีอ่ะแป๊บนะครับทุกคน โค้ดเนี่ยก็ มีอ่ะแป๊บ แป๊บมีแป๊บสองปีเด้อแป๊บอ่าเติมแล้วก็แป๊บแมนซิตี้นะครับทุกคน อ่ะโอเค โค้ดก็เยอะนะครับโค้ดริเวอร์ก็มีนะ ครับประมาณนี้ละกันเด้อทุกคน กะผู้ใดสนใจก็คือเก่านะครับในเพจนะครับ ทุกคนกะห้าพัน ห้าพันเก้าร้อยทองนะครับห้าพันแปดร้อยทองเออประมาณนั้นแหละครับทุกคน อี พี Point เฮาก็มีอยู่ สามหมื่น นะครับ ทุกคนอยากเอาไปแลกตัวใดก็ได้นะครับกะเออ Epic อ่ามีให้แลกผมนะครับ แต่ว่า Epic มันเป็นปีกากนะครับ ทุกคน อ่าโอเคนะครับกะ มาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่ามันมีอหย่างแน่นะครับแล้วกะเหรียญห้าดาวเนี่ยมีอยู่สาม สามเหรียญนะครับ ทุกคน ผู้ใดอยากเอาไปแลกตัวใดก็ไปแลกได้เลยนะครับ ทุกคนอ่ะ นี่ครับอ่ะผมแนะนำลามอดกับอ่าซูอาเมนดี้นะครับ ทุกคน ก็เอาไปแลกได้เลยนะครับแล้วก็ ไปอัพได้เลยนะครับ ทุกคนกะคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับกะ ฝากแน่นะครับกะในเพจนะครับ ทุกคนผู้ใดสนใจกะคือเก่านั่นแหละนะครับทักมาได้โลดนะครับ ทุกคนแล้วก็เพจนะแล้วก็ฝากเบอร์นะครับ ทุกคนก็คือหวยอ่ะเออก็คือหวยนั่นแหละครับ ทุกคนก็ผลน่ะมันตามหวยเลขรัฐบาลนะครับ ทุกคนก็คือเลขสองตัวท้ายนะคันถึงนะครับรับ ไอ ดี นี่ไปเลยนะครับ ทุกคนการยี่สิบเก้าบาทนะครับก็ถึงแน่นอนนะครับ ทุกคนก็คือ ราคาก๋วยเตี๋ยวอ่ะยังแพงกว่าอ่ะซุ่มเบอร์นะครับ ทุกคนก็คือมันจะมีความเสี่ยงแน่นะครับ แต่ว่าก็ยี่สิบเก้าบาทนะ บ่ถือกับว่าเป็นหยังครับขำๆนะครับ ทุกคนคันมันถึงนะก็ได้ ไอ ดี นี่ไปเลยนะครับ ทุกคนก็ คุ้มแน่นอนนะครับยี่สิบเก้าบาทนะครับสำหรับคนที่ดวงดีนะ ผลก็ง่ายๆนะครับก็คือตามหวยนะครับ เลขรัฐบาล หวยรัฐบาลเลขสองตัวท้ายนะ คันเลขเนี่ยที่คุณซื้อเนี่ยคันมันไปออกตรงกับหวยเนี่ยก็ได้ไปเลยนะครับ ทุกคนกะซ้ำนี่แหละครับกะเลขยังมีนะครับ ผู้ใดอยากซุ่มกะรีบมานะครับ เพราะว่ามันจะเบิดแล้วนะครับ ทุกคน